นอนอยู่พุ่น มันก็เลย
แต่เพิ่นสิหัวย่ำย่ำหน่อย เป็นกันไปหา
บ่มาเที่ยวก่อนก็ไปนอนที่พุ่นอยู่
ว่า
มาวังเดือนสี่น่ะวังบุญพระเวท
ว่าลาบเป็ดกินบ่บ่มีเป็ดติ
เขาอีเขียวเมื่อไรเขาสิกลับพะนี่
บ่มี มื้ออื่น
อื่นอื่น
มื้อ
อื่น
มื้อนี้เขาสิไปธุระเขากัน
อื่นคือกัน
เออมื้อนี้เขาจะไปธุระของเขา มื้ออื่นนั่นล่ะ
สิพาอันไปจัดไปหาหมอนำ
เออ ยังไปออกเราบ่
อีเขียวมากับไผแน่ฮะนี่
ว่าแล้ว
ไผเขาน่ะ
มัน อีเขียวอีเหยา
อืม อ่า
อีเหยาก็มา
เมียอีเหยาเมีย
เออ
โอ
ผัวอีเขีย้ว
เออหาสี่คน
อีเหยาอีเหยาได้ลูกหรอบ่
ได้จังได๋
ได้ลูกแล้วได้ลูกแล้วได้ลูกพร้อม
ได้เมียแล้วมันก็สิได้ลูก
เออ เมียกูไม่บ่เนี่ย
อืม
มันคักเนาะ
โอ้แปลกไป
เนาะแต่จานนี้เว้นเนาะ
โลกนอน
เออ จานนี้เว้นวะ
อันใครตัวมันมากินหรอ
มันบ่กินบ่
บ่
โอ้
ก็สิซ้ำเป็นลูกเขาได้เนาะอีเขียวก็ได้
หนูไม่กินนะ โอ้ยดีดีดีว่าบ่กิน
เขาดีน้ำก็ดอก
เนี่ยไหนป้าป้าบ่ป้าป้ามาม่าอยู่นะ
เออดีดี
เอ้ยเดี๋ยวเอิ้นน้ำเขาเป็นบ่ล่ะ
บ่ เอา เด